สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพวกผมในช่อง System n นขียครับวันนี้มากันเรื่องราวของการศึกษาไทยที่ก็เคยถูกวิจารณาแต,แต่ไหนแต่ไรแล้ววิจารเรื่องเยอะแยะมากมายไปหมด ทั้งเรื่องงบประมาณที่มากที่สุดแต่คุณภาพนั้นไม่เท่าที่ตามงบขนาดนั้นการศึกษาที่แลดูไม่ทันสมัยมากนะที่เรียนมานั้นไม่สามารถนําไปใช้ประโยชน์หลังจากเรียนจบหลังจากโตขึ้นไปทํางานแล้วที่เรียนมาก็แทบจะใช้อะไรไม่ได้เยอะเลยนะมีแค่บางส่วนเล็กน้อยๆๆๆที่ทามาใช้ได้แค่นั้นเองและล่าสุดเนี่ยก็เชื้อโรคโคโรนาไวรัสที่ต้นต่อมาจากประเทศจีนทําเอาทั้งโลกปั่นป่วนฮะลาม,มาจนถึงตอนนี้เนี่ยลาม,มาถึงเด็กนักเรียนก็ลําบากฮะไม่สามารถเปิดเทอมได้ไม่สามารถเปิดเรียนได้ทําให้ประเทศไทยเราเนี่ย ต้องเลื่อนเปิดเทอมไปจนถึงเดือนกรกฎาคมทั้งที่ควรจะเปิดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าไทยก็ดําเนินมาตรการดีฮะก็ยังปิดโรงเรียนไม่ให้เปิดก็เลื่อนไปไกลๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดเปิดมาก็ลําบากนะอย่างเช่นฝรั่งเศสที่ผ่านมาฝรั่งเศสก็เปิดเทอมมาละทีนี้เปิดมาเสร็จเด็กนักเรียนก็ติดกัน30คนจนก็ต้องปิดสุดท้ายก็ต้องปิดเหมือนเดิมกาเป็นว่านั่นแหละฮะอันนั้นก็ลําบากเปิดเทอมไม่ได้ก็ไม่เปิดดีกว่าทีนี้พอเปิดเทอมไม่ได้เนี่ยรัฐบาลก็ต้องหาวิธีแก้้ปปปปััญหาาาสุดทยยกกก็็็ไไไลลงเเเเอออีบรรนนนนนแต่่มคคื เลยเปิดเป็นช่องทีวีผ่านดาวเทียมผ่านดิจิตอลทีวีเนี่ยเพื่อให้ดูกันฟรีๆโดยสามารถดูผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์เบราว์เซอร์แต่ก็พบปัญหามากมายฮะอย่างเช่นคนที่ไม่มีโทรศัพท์เอ่ยไม่มีเน็ตไม่มีคอมพิวเตอร์เดี๋ยวก็ไม่มีทีวีไม่มีดิจิตอลทีวีไม่มีกล่องอะไรประมาณนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันพูดกันยากอะมันนานาจิตตังนะบางคนก็อาจจะแบบว่าเงินใช้แทบ,บจะวันชนวันไม่ใช่เดือนชนเดือนนะวันชนวันหรืออะไรแบบนั้นซึ่งเราก็ไม่เข้าใจถึงตรงนั้นนะเพราะว่าาถ้าสม,มติ เราอยากจะรู้เราสามารถวิจารณ์ได้เราก็ต้องเข้าไปถึงตรงนั้นก่อนบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจนะว่าเออทำไมทั้งชีวิตเก็บมาไม่มีทีวีเลยเหรอมันเป็นไปได้ยังไงนไะงมันก็จะมีการวิจารณ์เรื่องนี้กันหรือว่าโทรศัพท์มือถือมันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่พ่อแม่หลายๆคนเนี่ยก็ต้องควักเงินที่มีมาทั้งหมดในบัญชีต้องมาควักเพื่อซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเอยอ,อะไรเออซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจกันแหละเราก็ไม่พูดอะไรเยอะก่อนจะเข้าไปถึงดราม่าฮะเรามาดูก่อนว่า DLTV ที่รัฐบาลเปิดมานี้ตัวนี้คืืออออะไไไไรรรผมมกกกกกกก็็็็็ปปปด้ข้ขขูลจาาาาาเเเเเเววบบนนนซต์พ่่ท่ทศศึึษสียั นะเขาก็ให้ข้อมูลมาว่า DLTV ก็ย่อมาจาก Distance Learning Television นะแปลตรงตัวก็คือเหมือนการเรียนรู้ผ่านทีวีทางไกลการศึกษาผ่านทีวีทางไกลอะไรประมาณนั้นก็ได้สนองแนวพระราชลริของในหลวงราชการที่9โดยการถ่ายทอดสดการเรียนการสอนผ่านพิชาชีผ่านทางโทรทัศน์15ช่องสัญญาณตลอด24ชั่วโมงจากสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาไกลผ่านดาวเทียมที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะเพราะเวลาที่เราดูรายงานสดที่เราดูๆเนี่ยเขาถ่ายทอดสดจากอำเภอหัวหินนะทั้งหม น,นี่นก็เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนครูครูไม่ครบครูสอนไม่ตรงกับวิชาเอกโดยเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็กและตั้งอยู่ในชนบททางไกลที่เป็นจํานวนมากให้สาม,มารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันรวมทั้งประชาชนทั่วไปตลอดจนการพัฒน,นาครูต้นทางและปลายทางให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานสอนได้อย่างถูกต้องและมีคุณภาพการดําเนินงานดางังกล่าวทํามาอย่างต่อนเนื่องกว่า20ปีก็เปิดม,มานานแล้วฮะบทความหลังจากนี้อาจจะพูดถึงเรื่องช่องฮนะแต่ใช้กับตอนนี้ไม่ได้เพราะเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนผังรายการใหม่นะ เขาก็จะมีแบ่งเป็นช่อง1ถึงช่อง15ถูกไหมฮะแต่3ช่องสุดท้าย1 3 1ส1มเนี่ยเป็นช่องอื่นนะไม่ใช่ช่องของมัธยมปลายถ้าตามข้อมูลของสกอลาชิพที่เป็นตัวข้อมูลเก่าเมื่อเดือนมีสายนนะช่อง1 3 1ส1ม1ิก็เป็นช่องของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลช่อง14ก็เป็นมหาวิทยาลัยสุขโขทยัยธรรมธิราชช่อง15ก็เป็นช่องพัฒนาวิชาชีพครูแต่ณนะตอนนี้เนี่ยช่อง1ิ1ส1มสิ้ถูกเปลี่ยนไปเป็น 4, 5, 6, <ๆ>ม4ม5มห้าไล<ๆ>่เง6นะ ช่อง6ก็จะเป็นประ,ส,ปประสมศึกษาปีที่1ถึงประถมศึกษาปีที่6 DLTV ช่อง 7, 8, 9ก็จะเป็นม1ถึงม3นะฮะส่วน1 0 1 1 1 2เนี่ยก็จะเป็นอนุบาลฮะซับมาเป็นอนุบาลเพื่อให้มันครอบคลุมกับทุกๆชั้นนะทุกๆชั้นเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมปลายซึ่งก็เป็นการค้อบคุมที่ดีมากะฮะเพราะฉะนั้น 10, 12 12ก็คืออนุบาล1ถึงอนุบาล3 13- 1 4 15, 15ก็คือม4ถึงม6นะครับ ก็มีการถ่ายทอดสดตลอด24ชั่วโมงทุกๆช่องนะก็เรียกว่ามีความตั้งใจแล้วก็คนที่ทำรายการทุกๆช่อก็ต้องมีความขยันพอสมควรก็ถือว่าเป็นการทํางานที่ไม่ง่ายเลยทีเดียวแต่แล้วถ่ายทออสดวันแรกฮะที่เปิดเธอมาวันแรกเขาให้เรียนผ่านออนไลน์ก็มีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องของดราม่าเรื่องของการวิจารณกันเยอะกรนหนํำพอสมควรเรื่องของการใช้สำเนียงผิดการใช้คําผิดการใช้ประโยคผิดของภาษาอังกฤษนั้นมีการติดแฮชแท็กมากมายจนถึงงานมีเซฟครูวังแล้วก็มีต่อว่าครูวังนั่นก็คือคุณคร ครูอันชลีนะแล้วก็ไม่พูดนำสกุลดีกว่านะคุณครูอันชลีที่สอนใน DLTV ชั้นป .6 โดยก็มีคํามากมายหลายคําที่ผิดหลักการนะแต่บางคําก็ผิดหลักการแบบเข้าใจได้แต่บางคํามันผิดหลักการแบบไม่ได้เลยอย่างเปิดมามีคําที่ใช้ไม่ได้ก็คือสกูลนะแล้วก็มีคําอีกหลายคำซ i p c ค d e h e l p parents อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นคําว่าสคูลเนี่ยครูวังเขาก็เปิดคลิปมาก็พูดเป็นสคูลเลยนะไปต่อท้ายเป็นนนูซึ่งจริงๆเราจะบอกว่าผิดเต็มๆมันก็จะบอกว่าผิด100%ก็ไม่ได้เพราะปัญหาจริงๆมันมีประเด็นอยู่นะอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง,างเช่นคําว่าเซ็นทรัลห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเนี่ยเราเรียกมันว่าอะไรทุนนี่เราเรียกว่าเซ็นทรัล แต่เรื่องตรงนี้มันก็แย้งกันได้อีกมันมีข้อขัดแย้งหลายอย่างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะข้อขัดแย้งได้ตรงที่ว่าคำว่าเซนทรัลเนี่ยที่เร,เรียกว่าเซนทรัลเพราะเราไม่มีสั์เฉพาะไว้เรียกมันนะเราจะเรียกว่าอะไรถ้าเราจะแปลตรงตัวเราจะบอกว่าห้างสรรพสินค้าศูนย์กลางอย่างนั้นหรอเซนทรัลก็คือศูนย์กลางเราก็เรียกแล้วมันแ,แปลกๆเราก็เลยเรียกเหมือนเป็นสั์เฉพาะว่าเซนทรัลแทนเซนทรัลไปเลยอันนี้ก็พอเข้าใจได้แต่ความจริงแล้วมันอ่านไม่ได้ แต่คำว่าสคูลเรามีศั์เฉพาะอยู่แล้วก็คือโรงเรียนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถียงกันได้แต่มันก็มีประเด็นฮะหลายหคนก็คงสงสัยว่าทําไมเราถึงเรียกเซนทรัลว่าเซนชั่ถึงหลายหลคนถึงเรียกสคูลว่าสคูลนะเพราะอะไรเพราะว่าประเด็นคือไอ้ตัวอลอริงนี่แหละความผิดเนี่ยเกิดจากตัวลอลิงเราไปใช้ลอลิงแทนตัว L จริงๆการใช้อลอิงแทนตัว L อไม่ผิดนะแต่บางครั้งแล้วถ้าเรานําลอลิงไว้ท้ายสุดของประโยคเนี่ยมันจะอ่านเป็นออกแนวเป็นเสียงนอหนูต่อท้ายอย่างเช่นถ้าภาษาไทยเวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าเครื่องจักรกลอย่างเนี้ย จกักกลเราต่อท้ายด้วยกลเราไม่ต่อท้ายด้วย girl นะหรือว่าปืนกลปืน girl ก็ไม่มีมนทินอย่างเงี้ยเราไม่ได้อ่านว่า m o r thin ใช่ไหมเราเอ่านว่ามนทินเราเราใช้อลอ l l i n g ถ้าต่อท้ายเราจะแทนนอนหนูเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการแทนอลอ l l i n g ด้วยตัว l เนี่ยหรือการแทนตัว l ด้วยอลอ l l i n g มันอาจจะไม่เสมอไปนะเพราะบางทีถ้าใช้กับคำสัหนานมันใช้ได้ฮะอย่างเช่นถ้าเราใช้อลอ l l i n g like กด like เนี่ย like l i k e เราใช้อลอ l l i n g ได้เพราะมันออกเสียงลอล l แล้วอะแต่ถ้าเมื่อ ตัว L ไปอยู่ข้างหลังเราจะใช้ลอล i n g ไม่ได้เพราะว่าถ้าเราใช้ลอลิงคนไทยจะเข้าใจผิดตรงที่ว่าปกติเราใช้ภาษาไทยลอลิงมันต่อท้ายล้วอ่านว่านอนหนูอยู่แล้วแต่ถ้าเรามาใช้ตัวลอลิงไปต่อท้ายเวลาอ่านภาษาอังกฤษคนจะเข้าใจว่ามันคือนอนหนูอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไป central ฮะ c e n t r a ลผมว่าถ้าสมมุติ central เนี่ยการใช้วอลแหวนแทนตัวลอลิงไม่ดีกว่าเหรอมันก็จะเป็น central ถูกไหมฮะวอลแหวนชอ n t แต่ถ้า c e n t r a ลมันเป็นลอลิงบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนหลักการว่าเออถ้าต่อท้ายเราจะไม่ใช้ลอลิงเราใช้เป็นตัวอื่นให้เป็นตรงตรงัวตรงคําาอ่นเลยแ นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตามหลักการภาษาไทยแล้วลอลิงสามารถอา่านแทนวอลแวนถ้าใช้ในหลักการภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ผมไม่เข้าใจนะก็แค่อธิบายฟังกันเข้าใจเฉยๆให้เข้าใจง่ายๆเฉยๆอันนี้ผมก็แค่อธิบายให้เข้าใจเฉยๆว่ามันมีปัญหาเพราะตัวลอลิงเพราะครูจะผิดร้อยเปอร์เซ็นต์กันไม่ได้เพราะครูอ่าอนตามตัวลอลิงที่เราให้ไปอ่าอนตามความต้นฉบับของภาษาไทยเพราะว่าการที่เราจะเข้าใจภาษาอังกฤษได้เราก็ต้องเข้าใจภาษาไทยก่อนถูกไหมฮะเราจะอ่านคำคำนี้ได้เราก็ต้องเข้าใจว่าเออภาษาไทยเวลาแปลมาแปลยังไงแล้วเราไปสะกดแล้วภาษาไทยเราหลากหลายอยู่แลล้ววเาสะกด เราสามารถสะกดได้ทั่วเราสามารถสะกดคำภาษาจีนได้ง่ายสะกดคำภาษาอังกฤษได้ง่ายมากกว่าภาษาอื่นใดเลยตัวอย่างอื่นๆให้เข้าใจง่ายอย่างเช่นคำว่า control ควบคุมอะ คอนโทรลเราอ่านว่าอะไรเวลาเราอ่านเราว่าคอนโทรลคอนโทรลเลอร์เครื่องควบคุมอะไรเงี้ยเราอ่านแทนนอนหนูจริงๆอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นฟุตบอลเราเรียกมันว่าบอลแต่โอเคคำว่าบอลเราไม่มีสั์เฉพาะของเราเราก็เรียกมันว่าบอลเป็นสั์เฉพาะแทนเราอันนี้เข้าจะได้บอลเล่บอลภาษาอังกฤษะว่า v อลเล y b a l อะไรเงี้ยถ้าใช้วอลแบบมันจะเข้าใจง่ายกว่าไหมเพื่อเราอ่านถูกกว่าไหมหรืออย่างโซเชียลฮะโซเชียลบางคนเรียกว่าโซเชียนโซเชียนอะไรเงี้ยเพราะเพราะอะไรเพราะตัวลอลิงทำให้คนเข้าใจว่ามันคือเอี้ยนอ่านว่านอนหนูต่อท้ายอะแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยเรามีวิี ที่แก้ง่ายๆฮะคนที่อ่านผิดอ่านถูกหรือกลวว่าจะอ่านผิดกลว่าอ่านไปแล้วจะอายเขาหรือเปล่าทุกวันนี้เรามี Google Translate Google ตรุนนี้ช่วยเราหลายอย่างมากอยู่ในชีวิตเราเราสามารถใช้งานได้ ทุกอย่างเลยนะค้นหาข้อมูล Google Translate สามารถช่วยได้ถ้าคุณไม่เข้าใจความหมายอะไรคุณเอาไปแปลได้แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจว่ามันอ่านยังไงคุณก็เข้าไปให้มันอ่านได้คือมันเข้าได้2อย่างนะแล้ว Google ทุกวันนี้นั่ปรับสมัยใหม่ฮะ Google มีการปรับเป็นรูปแบบใหม่โดยถ้าเราเข้าเว็บ Google แล้วเราพิมพ์ให้มันแปลมันจะมีปากพูดให้เราเห็นเลยนะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูฮะโอเคทีนี้เรามาอยู่หน้า Google Translate นะสมมุติเมื่อกี้เราไม่เข้าใจคําว่าอะไรคําว่า control นะแล้วก็พิมพ์ control ง่ายมากฮะแต่เดี๋ยวจะให้พาไปดูอีกอันหนึ Control, control. นะครับว่าไม่ได้คอนเป๊ะคอน Control อะไรเงี้ยแต่เราอ่านว่า Control ก็ได้แต่ขอให้ไม่ได้อ่านเพี้ยนเกินไปอ่ะก็พอเข้าใจได้ Control เมื่อกี้เซนทรัลน <Central. S 1> ะ Central ถูกไหมฮะเพราะมันไม่ใช่ว่าเซนทรัลเราจะอ่านแบบมันไม่ได้ศูนย์กลางอะไรประมาณนี้ทีนี้ทีเด็ดจะอยู่ตรงนี้ฮะเวลาเราเข้าไป google.com google.co.th อะไรก็ตามนะก็เข้าได้หมดเราก็ต้องพิมพ์ก่อนว่า how to pronouns ก็คือวิธีการสะกดคำ how to pronoun คำอะไรเมื่อกี้ central นะ central อะ how to pronoun central อ่าทีนี้เขาก็จะมี <Central. S 1> เห็นไหมเป็นรูปปากแล้วก็กดคำนี้เลย central เห็นไหมฮะ central ไม่ใช่ central นะก็จะเห็นปากแต่ถ้าสมมุติเราดูไม่ทนันดูปากฮะ central ะเขาก็มีพูดเป็นปากบบนั้นให้เราดูหรือว่าถ้าสมมติกลัวฟังไม่ทนันก็กดช้าลงได้ฮะ <Central. S 1> เห็นไหมมันก็จะมีแบบพูดช้าลงนิดนึงแต่มันก็มีสองสาเนียงฮะมีสาเนียงอเมริกันกับสาเนียงบริเตนก็คือ U.K. อังกฤษนั่นแหละ <Central. S 1> อะไรอย่างเงี้ยก็จะสาเนียงนิดนึงต่างกันนิดนึงแต่บางอย่างก็ต่างกันเยอะอยู่นะซึ่งเราก็สามารถกด <Central. S 1> ได้กดฟังได้เรนะื่อยๆฮะแต่โดยมาตรฐานแล้วเราจะใช้อังกฤษของอเมริกันนะฮะก็คือเป็นอังกฤษมาตรฐานแล้วแหละแล้วมีคําไหนที่เราชอบอ่านผิดบ้างฮนะอย่างเช่นคําว่าบัตรกำนัน voucher นะฮะอันนี้ชอบอ่านผิดกัน voucher มันไม่อยาว่า voucher นะลองฟังดู <ouch> er. อาเขาว่า voucher voucher ไม่ใช่ voucher นะ voucher er, อันนี้ก็จะนิดนึงต่างกันนิดนึงประมาณนี้ฮนะคูปองก็เช่นกันฮนะคูป <oup> ันอะคูปันไม่ใช่คูปองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคำที่คุณครูอัญชลีก็อ่านผิดก็มีหลายคำอยู่ัน,นี้ยตัเรื่องที่ผมสังเกตได้ก็จะมีคำว่า school ถูกไหม S C e H คูแกแอ่านว่าสคูลสคูลฮะไม่ใช่สคูลแล้วก็มีคำ parents แต่ทุกๆคำที่ต่อท้ายด้วยตัว s แกจะมักจะไม่แกมักจะไม่ออกเสียงตัวก่อนตัว s นะแกจะออกเสียงตัว s ทันทีเลยอย่างเช่นแกออกเสียง parents ว่า parents parents อย่างเงี้ยจะไม่มีตัว nt ก่อนแล้วค่อย s อันนี้ก็จะเป็นความเข้าใจผิดบางอย่างนะเพราะฉะนั้นเวลาออกเสียง parents, parents. Parents ต้องออกเสียงตัว NT ให้ครบก่อนแล้วค่อยไปสุทีหลังนะฮะไม่ใช่ว่าออกเสียง S ได้ทันทีเลยอันนี้ก็จะเป็นความผิดพาคบ้างแหละและบางครั้งก็จะมีบางคนบอกว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่เอ,อ่ยจะไปรู้ไปทําไมจะไปเป๊ะไปทําไมเรื่องมากอะไรอย่างนี้ อันนี้ต้องกลับมาถามตัวเองนะถามตัวเราก่อนว่าตัวเราเนี่ยจะเรียนภาษาอังกฤษไปเพื่ออะไรฮะเพื่อสื่อสารกับคนต่างชาติเพื่อสื่อสารกับคนตะวันตกคนที่ใช้ภาษาอังกฤษหรือใช้เป็นภาษากลางสําหรับการที่เราไม่รู้ภาษาอีกภาษาหนึ่งเพราะอังกฤษจะเป็นภาษากลางทําให้เราสามารถสื่อสารได้เป๊ะขึ้นเราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเพื่อมาสื่อสารกับคนกันเองคนในประเทศไทยเพราะเรามีภาษาของเราอยู่แล้วแต่เราสื่อสารเพื่อพูดกับต่างชาติพูดกับชาวตะวันตกเวลาเราพูดภาษาเป๊ะสำเนียงเป๊ะมันก็เข้าใจได้เลยแต่ถ้าสมมติสำเนียงเราผิดเพี้ วอติเซนทันถูกไหมมันก็จะเข้าใจว่าไม่ใช่ RAL แต่อาจจะเป็น RUN ทันอะไรอย่างเงี้ยมันจะง,งงมากทําให้เขาจะไม่เข้าใจคําพูดราะนั้นเป๊ะความเป๊ะดีสุดและความเป๊ะมันสื่อถึงคุณภาพของการเรียนในประเทศนั้นนะจริงๆแล้วเหมือนกับเราเวลาเราไปเจอคนที่พูดภาษาอังกฤษสำเนียงเป๊ะเรารู้สึกยังไงฮะแบบนั้นเลยเรารู้สึกว่าโอ้เก่งมากคนนี้สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยเราจะดูเขามีการศึกษาถูกไหมเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้สําคัญมากแต่จริงๆแล้วเข้าใจฮะว่าทุกคนเนี่ยมีความผิดกันได้เรื่องภาษาอััััังงงงกกฤษมมมนนนนีีีผิดบบบ่่ออออยยยูแล้้วะะะเเรราาาซซสไท ไม่ตรงตัวฮะบางที่ O L อาจจะอูออะไรเงี้ยมันไม่ได้อ่าน O ตรงๆแมแต่มันออกเสียงอีกเสียงนึงอะไรเงี้ยซึ่งผมเองก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะแต่ผมก็พอเท่าที่เคยเรียนม,มานิดนึงแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มอะไรประมาณนั้นก็มาดีไา้ให้ฟังเข้าใจผมเองก็เคยทำคิดแล้วออกเสียงภาษาอังกฤษผิดนะอย่างคําว่าสกาวนะที่เป็นหัวกระโหลกผมเอา่าสกู SKULL เนี่ยผมเอาสกูซิ่งผมเข้าใจผิดมาตลอดนะแล้วก็มีคนเตือนผมในคอมเมนต์ผมอ๋ออ่านว่าสกาวนี่เองก็ไปเสิร์ชมาอ๋อ oh, จริงด้วยอ่านว่าสกาวเพราะว่าบางทีมันมีความเข้าใจผิดหลายอย่างอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปก็คือภาษาไทยใช้ตอลิงแทนถูกไหมฮะแต่สกาวของผมผมไปเข้าใจว่าตัว U ต้องอ่านเสียงยูตลอดอย่าง, U, งเช่นฟู F U L L อ่านว่าฟูเพราะฉะนั้น SKULL ต้ SK U l l, องอ่านว่าสกูอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเข้าใจผิดเพราะมันมันเป็นภาษาที่ซับซ้อนทุกคนพลาดกันได้แต่เราก็ต้องปรับปรุงแต่ทุกคนพลาดกันได้ก็จริิงที่่คคคนนวจาาารรรณณกัเเยอะะพพุูดไไม้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณครูสอนทุกๆคนคุณครูสอนนักเรียนก่อนที่จะเป็นคุณครูได้เนี่ยต้องผ่านการฝึกอบรมมาหลายอย่างต้องผ่านการศึกษาผ่านการหลายอย่างที่มั่นใจตัวเองเป๊ะตัวเองจะได้ไม่เผยแพร่ความผิดผิด สามยิงผิดผิดให้แก่นักเรียนอะไรประมาณนั้นแล้วสามยิงเพี้ยนไปเยอะมากแบบมากอะ่ะเพราะงั้นตรงนี้มันจะทำให้นักเรียนเพี้ยนไปหมดมันจะกระจายไปเป็นลูกโซ่อะไรประมาณนั้นคนก็เลยวิจารณ์แบบนั้นแต่สำหรับผมเอาเข้าใจได้ฮะบางทีอาจจะเป็นความผิดที่ต้นหลังกัดเขาไม่ได้คัดกรอนมาดีๆเขาเพื่อประหยัดต้นทุนหรืออะไรก็ตามแต่ก็ไม่ได้แปลว่าครูวางทั้งหมดในการศึกษานั้นๆจะผิดทุกคนคนอื่นๆออกเสียงเป๊ะฮะถ้าเราไปดูบทเรียนของชั้นอื่นๆนะของช่องอื่นๆก็ไม่มีปัญหาทุกคนออกเสียงเป๊ะแล้วก็ววิาาาาารรร์ออะไไนะไมมมก่่ดด้เคคบบัังหื าตั้งใจมาเองแหละมั่นใจตัวเองมากแล้วก็รับรองตัวเองแล้วหรืออะไรนี้เราไม่เข้าใจก็ต้องตำหนิถูกแล้วเพื่อให้เขาปรับปรุงตัวเขาจะได้รู้แล้วจะได้เป็นมาตรฐานให้คนอื่นต่อไปฮะให้ต้นสังกัดเขาจะได้คัดกรองคนมากขึ้นเพราะว่าอันนี้ผ่านทีวีนะมันไม่ใช่แค่นักเรียน30-40คนในห้องเรียนแต่ผ่านทีวีนี่คือกระจายไปทั่วประเทศถ้าผิดก็คือผิดกันหมดเลยนะก็ดีฮะมีคนช่วยกันดูแล้วก็ไม่ไปว่าเขาเยอะหยาบคายแต่แบบนั้นก็ไม่เอาส่วนดี LTV ทีเนี่ยเท่าที่ผมไปนั่งฟังหลาย นะความรู้หลายๆอย่างเรายังไม่รู้เลยแล้วก็ยังมีความรู้หลายหลยอย่างที่เราลืมไปเราจําไม่ได้ภาษาอะไรนะวิทยาศาสตรคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เออได้ความรู้เพิ่ม แล้วแถมที่สําคัญคือไม่เส id ียตังค hmm. ์เรานั่งฟังฟรีได้นั่งฟังกับลูกได้ในตัวสอลูกได้ในตัวไหนเรารู้เราก็บอกลูกอะไรประมาณนั้นผมว่ามันดีมากนะเพราะปกติลูกอยู่ในโรงเรียนเราก็ไม่รู้ลูกเรียนอะไรเราก็ไม่สามารถไปเข้าถึงข้อมูลที่ลูกได้อะไรมาเราไม่สามารถคุยอะไรกับลูกรู้เรื่องได้แต่ถ้าเราเข้าใจถึงบทเรียนของลูกลูกนั่งฟังได้ก็ดีถ้ามันมีปัญหาตรงที่เด็กก็หนีออกไปข้างนอกไม่ยอมมานั่งดูทีวีเพื่อเรียนเพราะว่าไม่ได้เปิดเรียนจริงนั่งฟังกับลูกได้ว่าเออจริงแแล้้ววเเนนนนนนีีี่่่่่ยยยัังดูททบบาาามสกอะจะไปโรงเรรียนนไรงัน ไม่มีการบ้านสบายมากไม่โดนครูว่าเออนั่งพักก่อนสักพักก็มีเบรกวิชาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นจริงๆมันก็ดีนะนั่งฟังก็ดีน้องน้องหนูๆเนี่ยเพราะว่าอนาคตมันบางอย่างมันก็จําเป็นอย่างผมทุกวันนี้เนี่ยออกมาข้างนอกผมไม่ได้เรียนแล้วผมรู้สึกว่าเออความรู้หลายอย่างเสียดายนะหลายอย่างผมต้องกลับไปเรียนรู้ใหม่อย่างเรื่องดาราศาสตร์เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้แล้วก็ความรู้รอบตัวหลายอย่างก็ไม่ได้ได้จากการเรียนนะผมก็ยอมรับว,ว่าในบทเรียนบทสอนไม่มีฮะทุกวันนี้ที่เรียนมาก็บางหลายอย่างไม่มีค่าเลยทุกอย่างต้องหาด้วยตตตัััััวววววเเเอออออองงงคคคาาาาามมรรู้้้บหหลลยย่่นนนนะะีกก็ิไปจ ปเดตให้มันจำเป็นต่อการทำงานต่อการใช้ชีวิตจริงๆอะว่ากันไปฮะวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ